เห็นปุ๊บก็คือต้องปล่อยอะไรเงี้ย เห็นปุ๊บ hunter ใจอ่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไปอ่อยไปอ่อย hunter ได้แหมฉลาดเล่นค่ะ ฉลาดเลือก กันกันเพื่อนกันเพื่อน ไปไปอุตส่าห์อุตส่าห์กันจนล้มแล้วเนี่ยไปเลยถ้าหนีไม่รอดคืองอนมาก เอา สวัสดีค่ะ เงียบเงียบเออ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะวันนี้เอาใหม่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องฟันแฟมแกงแล้วก็พบกับบัวโซโลบิกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะบัวก็จะมาเล่นเกม Identity V กันค่ะ แต่เล่นคนเดียวอะวันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเศร้าแพรบ คนอื่นเขาทำงานกันก็ต้องเล่นคนเดียวนะคะอ่ะใดๆก็แล้วแต่นะคะเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ วันนี้จะมาเล่นตัวอะไรดีอืม เฮ้ยเล่นได้หมดผู้ล่าปะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน อยากซื้อตัวตัว save อะเอ่อดูก่อนว่าตอนวันนี้มีอะไรมีตัวไหนฟรีบ้าง มีตัว The Ripper สุ่มยังไงอะถามหน่อยว่ามีลูกแก้วไหมไม่มี จะสุ่มทำไมหยุดเลยหยุดอวดเลยไอคนดวงดี มาไม่มี The Ripper ขอดูก่อนนะคะว่าบัวมี มีเงินที่จะซื้อไหม บัวอยากได้ตัว ตัว save อะ อยากได้มาก
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
โอ้ อีกนิดหนึ่งก็จะซื้อได้แล้ว โอเค บัวมาเล่นเป็นผู้ล่าแล้วกันนะคะตอนนี้เปลี่ยนบ้าง
พี่บอกตรงๆ
ผู้ล่า
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เออผู้ล่าดีไหมอะหรือว่าเป็นผู้เล่นดี เป็นผู้รอดชีวิตแล้วกันค่ะตอนนี้ ไม่มีตัว save ไม่มีแรงผู้ล่า วันนี้ก็จะบัวก็จะมาเล่นเป็นตัวอีไลนะคะพอดีอวด skin นิดนึงได้ skin ฟรีมาสามสามวัน ต้องใช้ให้คุ้มค่ะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนบัวเป็น main อีไลมากอีไลนาอิฟอะไรพวกเนี้ยเป็น main
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
อีกอย่างนะคะไม่ใช่สาเหตุเดียวที่บัวเล่นอีไลกับนาอิฟเพราะว่าอีไลกับนาอิฟเนี่ยเป็นตัวที่แบบคนข้างอะเห็นปุ๊บก็คือต้องปล่อยอะไรเงี้ย เห็นปุ๊บ hunter ใจอ่อนอะไรเงี้ยก็เลยไปอ่อยไปอ่อย hunter ได้แหมฉลาดเล่นค่ะฉลาดเลือก ตีผู้แหมผู้หมดเลย เนี่ยตัวที่บัวชอบแล้วก็มาเริ่มเกมกันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ไปกันเลยสิวะ
ปุ๊บเริ่มเกมละเรามาส่องอุ้ยตายตัวนะ โอ้โห เป็นผู้ล่าตัวนั้นคือรู้สึกจะเป็นแบบตัวที่แบบเอ่ออยู่รถเข็นนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวคืออยู่รถเข็นแล้วกัน นักโทษปั่นไฟตรงนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะปั่นไฟที่เดียวกันได้นะคะเพราะว่าถ้าปั่นไฟที่เดียวกันมันจะทำให้ปั่นไฟได้ช้าลงค่ะเพราะฉะนั้นบัวจะไปปั่นอีกเครื่องนึง เครื่องนี้แล้วกัน สักพักเดินมาตรงนี้ปุ๊บเจอเจอผีอะไรอย่างงี้เออไม่ใช่นะไม่ได้ไม่ได้นะเอาเครื่องหายเอาเครื่องอยู่นู่นเดินไป อ่ะน้องหมอนสวัสดีค่ะมานี่เร็วมานี่เร็ว ใช้ดีไหมอะ ไม่เป็นไร ใครไปช่วยยังอ่ะ มีใครไปช่วยไหมนี่ มีใครไปช่วยบาว แต่ตายไวมากเลยบอกตรง โอ้ย ไม่มีใครไปช่วยเลยอ่ะ บัวก็ไม่รู้จะไปช่วยไงเดี๋ยว ที่บัวเคยอ่านมานะคะก็คือเขาบอกว่าถ้าสมมติเขาตายแต่ คือยังปั่นเครื่อง คือถ้าสมมติเขาบอกคือเขาบอกว่าถ้าสมมติปั่นไฟแล้วยังได้ห้าเครื่องอยู่เลยแล้วเพื่อนก็ล้มแล้วเนี่ยก็คือไม่ควรไปช่วยนะคะทุกคน
Okay.
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปช่วยกันดีกว่าค่ะ อืมไปตรงนั้นดีกว่า อุ้ยแป๊บนึง หนึ่งสองสาม ทันค่ะลูกทัน แม่ เก่ง เงียบๆมาเงียบๆ มาผีมาค่ะผีมา วิ โดนไปหนึ่งดอก ว้าอ้าไม่โดนนะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ลูกออก
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
ผีหายผีหายผีอยู่นู่น
เป็นไง
ตานักแต่งศพอยู่ไหนอะ ช่างแต่งศพ ไม่ได้ลูกมาตรงทำไม
Nope.
อย่ามา อย่าไปฮิวให้ โห แต่ละตัวมานี่หยุดก่อนนักโทษนักโทษหยุดหยุดจะมาฮิวเลย หยุดก่อน
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ตายตายตาย ไอ้ตาหยุด
Nope.
เออ เอา จะให้ฮิวไหมนี่ เออ โอเคก่อนนะคะก่อนจะได้ฮิว โอเคบัวคิดว่าหน้าที่ของบัวตอนนี้ก็คือต้องไปช่วยเพื่อนแล้วค่ะเพราะว่าคนนี้แบบนะ หกเกือบไปเราก็ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า
Okay.
ฮัลโหล กันกันเพื่อนกันเพื่อน กัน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  กันไปเลยกันให้ล้มไปเลยเพื่อนจะตายอยู่แล้ว กันไปลูกกันไป ไปไปอุตส่าห์อุตส่าห์กันจนล้มแล้วเนี่ยไปเลยถ้าหนีมันรอดคืองอนมาก เอา ดีค่ะดี ทีมเวิร์ก ดี ไม่ไรไม่ไร แหมต้านี่กลับมาจะกะจะขังเราก่อนเอ้ย ไอ้เต้า อย่าสิทำงี้ไม่ได้นะ แหมนาง ที่จริงนางควรเอ่อเอาตัวนั้นไปไปนั่งก่อนนะไปนั่งเก้าอี้ก่อนเพราะว่าบัวแบบยังมีโอกาสรอดไงไอ้ตัวนั้นคือไม่มีแล้วไง แต่ก็ไม่ไร ดีลูกดีดีดีฝีดีมาก วิ่งสิลูกวิ่ง ไอ้หยุดทำไม เออ ดีลูกดีไม่ไรไม่ไร ตายไว โถ่ย จะปล่อยก็บอกหลงเสน่ห์อีไลอะดิอี ไอ้ตาอีไลไอ้ตาอีไลขโมยหัวใจมามามา มาเร็วมาเร็ว hunter ปล่อยเขาหน่อยหรือว่าจะเอาเขาเป็นตัวประกันเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้องแอคคิวเอาไว้ เดินไปหา แอคคิวแอคคิวแอคคิว ไอ้เต้า ต้องใส่รหัส
Nope.
ไป ไปหาหลุมก็ได้ ไปหาหลุมเลย มันไม่ปล่อยอ่ะ มันไม่ปล่อย
เห็นปุ๊บก็คือต้องปล่อยอะไรเงี้ย เห็นปุ๊บ hunter ใจอ่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไปอ่อยไปอ่อย hunter ได้ แน่
ดีลูกดีมันไม่ปล่อย เศร้าอ่ะ ตาย แพ้อะ เศร้าแป๊บ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถึงเราตายก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่บัวอยากได้ตัวตัวใหม่เนี่ยเราจะได้ตัวใหม่สักที โอเคทุกคนคือเกมนี้ก็เป็นเกมตาไวนะคะ แต่ก็แล้วแต่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยติดตามช่องทางทุกทางนี้เอ้ยลืมไปไม่ใช่ช่อง Fun Family ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามให้ช่อง Fun Fam Gang ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย